ปิดตาเก็บปืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับซีรีส์ที่โดดร่มลงไปเจอปืนไหนเราจะต้องหยิบปืนนั้นมาเล่นทั้งเกมแต่รอบนี้จะทำให้ยากกว่าเดิมโดยการเล่นแบบสายฟรีซึ่งจะไม่ใส่ skin ปืนอะไรเลยนะครับมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเอาตัวรอดได้หรือเปล่า
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับภารกิจสำหรับสายฟรีนะครับวันนี้ก็เจอกันเป็นตอนที่ 13 แล้วนะครับก็ขอบคุณทุกยอดไลค์จากคลิปที่แล้วด้วยนะฮะครบ 5,000 เป็นที่เรียบร้อยนะคือทุกๆคลิปในซีรีส์เนี้ยถ้ามียอดไลค์ถึง 5,000 ก็จะมีตอนต่อไปออกมาให้ได้ดูกันนะครับ มาวันนี้โดดร่มแหงนมองท้องฟ้ากันเหมือนเดิมฮะ
กำลังใกล้เข้ามา
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามามีคนลงกับเราประมาณ 20 กว่าคนนะ เราโดดลงมาก็ มองฟ้านะฮะสังเกตด้านบนนะครับมีตีหนึ่งโอ้โหไม่ใช่ตีเดียว2ตีเขากางร่มกันมาอย่างพร้อมเพรียงส่วนผมน่ะบินเดี่ยว เฮ้ย AC80 ไหวอย่างเนี้ยแล้วมีเสียงใกล้ๆ เฮ้ย อาจิบปุ๊บ ไปสอง เอาไปไหนเฮ้ย ทางนี้ ไปไหนสาว หมดตี้ โอ้ขออนุญาตแอคโชว์ไปหนึ่งทีรอดมาได้ยังไงก่อน รอดมาได้ยังไงเขามากันยกตี้แล้วลงหลังเดียวกันด้วยไงประเด็น แล้วดูปืนเรานี่เห็นแล้วนึกถึง sniper งานวัด ไอ้ปืนจุกน้ำปลา AC80 นะครับเป็น sniper 2จังหวะจังหวะแรกไม่เป็นไรเฮ้ย
Quadra kill.
มาไงพี่ก้าอยู่ๆก็วิ่งมาให้ยิง จังหวะแรกไม่เป็นไรจังหวะต่อไปล่วงแน่นอน เราเนี่ยล่วงแน่นอนนะฮะ ปืนนี้บอกเลยยิงค่อนข้างยากนะครับแล้วก็ระยะใกล้เนี่ยเลิกพูดถึงเลยเน้นหลอยไกลอย่างเดียว
Okay.
ไปขึ้นไปเอา buff กันก่อนนะครับอันนี้เป็น buff บัตรชุบนะก็คือถ้าเราได้ buff เนี้ยแล้วเราตายรอบนึงมันจะเกิดใหม่ได้นะครับพร้อมกับของที่มีอยู่ในตัว อันนี้ถือว่าดีมาก แต่ก่อนอื่น เราต้องเอาชนะไอตัวข้างบนนี้ก่อน ขออนุญาตเก็บกระสุนก่อนนะครับ เจอบอทปะเนี่ย พักหลังขึ้นมาชอบเจอบอท ไม่รู้คนไปไหนหมด
Dominating.
ชัดเลยโจโฉ ชัดเลยเนี่ยเดินอ่องๆอย่างนี้ มาได้มาแล้วนะครับบัตรชุบชีวิตครบรอบ8ปีคืนชีพ1ครั้งพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณได้แค่ครั้งเดียวนะเกิดใหม่เนี่ยถ้าเกิดได้ไม่จำกัดผมว่ามันก็จะโกงไป เกิดกันยันวงท้ายอ่ะ ลงกันที่โซน หลังคาพีคเลย โยนกอซ่าทิ้งไปก่อนนะเราต้องเล่นแค่กระบอกเดียวแล้วใครมาปล่อยแล้วเอาวาร์ปกลับมาอย่างนี้ แม่มีไอวอล มันเจาะยากรู้ไหมเนี่ยเพื่อน ปืนอะไรอ่ะ นายก็ปืนก่ำเหมือนกันสินะ มาปืนก่ำเจอกัน เฮ้ย มีปืนลูดหรอ โกงอะเรา เอาปืนลูดมาสู้ปืนก่ำได้ไง เฮ้ยเสียงคนข้างล่างข้างล่างเยอะ เยอะๆอย่างนี้ผมว่าเดี๋ยวมีเกิดใหม่ ขออนุญาตฟาร์มก่อน
Okay.
ปืนเราต้องเล่นไกลเท่านั้นนะฮะเพราะว่าความแรงเนี่ยมันจะอยู่นัดที่2นัดแรกเนี่ยคือแบบไม่ค่อยรู้สึกอ่ะ มันจะแบบสะกิดสะกิดนะฮะแต่นัดที่2เนี่ยมันเหมือนไปย้ำแผลเดิม เอาจริงก็เป็นปืนที่เล่นดีแหละถ้าเกิดมี skin นะถ้ามีลั่น2ถือว่าโอเคแต่ถ้าไม่มี skin เนี่ยผมว่าไม่โอเคยิงไม่ค่อยตุยจริงยิงไปเหอะชาตินี้ไม่รู้จะตายชาติไหน เอ๊และไอ้พวกที่ยิงกันข้างล่างเขาไม่คิดจะมาเกิดข้างบนเลยเหรอครับผมก็รอต้อนรับอยู่ ถ้าพี่ไม่ขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะลงไปหาแล้วนะ อยู่ข้างบนนี่มันเหงาเหลือเกินเหงาหงอยเงียบเชียบมากนี่เมืองพีคหรือเมืองล้าง เมืองล้างปะเนี่ยล้างสะอาดเลย คนไม่อยู่ที่รู้ๆน่าจะอยู่ข้างล่างสถานีรถไฟมีปะเนี่ยเงียบกริบเหมือนกัน แม่อยู่บนนี้วิวดีนะครับเห็นรถไฟแล่นมาจอดข้างสถานี พี่ไม่มาผมลงแล้วนะครับอยู่ต่อไม่ไหวแน่เหงาเหลือเกินลงมาหายิงคนข้างล่างก็ได้ ได้ปืนแล้วก็ห้าวด้วยไงประเด็น คือถ้าจะแคมป์ข้างบนอย่างเดียวจนจบมันก็ยังไงอยู่เฮ้ย นั่งทำอะไร พี่นั่งทำอะไรคุยกับกำแพง เอามานี่ของอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นเองไอ้น้อง กระสุนฟาร์มมาตั้งเยอะขออนุญาตเอาไปต่อยอด จริงๆเกมนี้ผมก็ไม่หวังจะรอดเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพยายามเล่นให้ safe ที่สุดก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่เล่นแล้วไม่มีความมั่นใจจริงๆ ถ้าเจอศัตรูเข้ามาใกล้เนี่ยเอาไปชาสู้เขาไม่ไหวนะฮะเราต้องไกลเท่านั้นต้องเน้นไกลๆเลยอ่ะแบบว่าสุดสายตาขอบฟ้าสีครามเลย แล้วใครมาเปิด ตาล่าใส่ผมครับภารกิจผู้พิทักษ์คนเปิดอยู่บีมา พี่กำลังไปหาน้องเขาเปิดเราไงเราต้องไปมอบ วัดกันไปเลย ไอ้ใครแว้น เจ็บไปดิ เฮ้ย เฮ้ย เอายังไม่ทันเล่นเลยตายเลยโอ้ยดีนะมีบัตรชุบ สวยเกิดแบบ auto super safe มาก เราจะได้เกิดหนึ่งครั้งพร้อมกับของในตัวใช่ไหมไหนดูดิจริงหรือเปล่าเฮ้ยนี่ไงมีปืนสะพายอยู่2บอก มันต้องอย่างนี้
Wow.
เมื่อกี้ใครยิงพี่ไว้ นี่แน่เอาคืน อย่าชุบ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 กว่าจะยิงได้ โอ้แล้วเจาะไม่เข้าด้วยไงประเด็น
Nope.
เจาะตอนนี้แจกตอนไหน เฮ้ย ใจเย็นน้องสิทธิ์ชุบพี่ไม่มีแล้วรอบนี้ตายจริงเผาจริงเลย เอาชะ หัวลั่นไปดิ1 เม็ดขึ้นสมอง2 เม็ดขึ้นสวรรค์ ไปหนึ่ง แม่ชุบ เนี่ยถ้าระยะเนี้ยได้อยู่ พอวัดได้อยู่เฮ้ย ตกใจหมด ไม่ล่วง เข้าใจหาที่ขึ้นนะเล่นบนหลังคา ขึ้นไปได้ยังไงก่อน เขาโดดลงมาเหรอ เฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะมีตั๋วชุบชีวิตเหมือนเราพอเกิดใหม่ก็ลงบนหลังคาพร้อมของในตัว อาจจะเป็นตัวเดิมนะ มีคนขึ้นหลังคา ถอยก่อนอยู่ที่เดิมไม่ดีเพราะว่าเขาจะอ้อม เฮ้ย3 เม็ดไม่ล่วง ไปหนึ่ง แม่และเพื่อนเขาตามขึ้นไปไง ซวยเลยเอาไม่ลงเดี๋ยวก็น่าจะชุบขึ้นมาใหม่
Nope.
เนี่ยจังหวะยิงยากมันก็แบบว่าต้องรอกระสุนนัดที่4นะฮะ3 นัดไม่ล่วง ต้องมี4นัดแต่ล่วงแน่ๆ แต่ว่าปืนไม่มี skin ไงกว่าจะออกครบ4นัดเผลอๆเราตายก่อน เรียกรถก่อน ผมว่าเขาไม่ลงง่ายน่าจะอยู่ยาว เราขับรถไปน่าจะชิลกว่าไปละครับ ขออนุญาตเล่นในวงก่อนนะปืนก็ไม่ไหวเจอวงบีบเข้าไปอีกเกมนี้รู้สึกว่าเสียเปรียบทุกทางชีวิตสายฟรีลำบากยากเข็นเล่นบูก็ไม่ได้เล่นไกลก็ไม่ดีและใครมานั่งอะไรครับเนี่ย ลอยไปดิครับอุ้ยไม่แตก ไม่แตกมันต้องซ้ำออกวงไป เอาเฮ้ยแล้วไม่ได้คิวหรอ ทำไมผมไม่ได้คิว แล้วมีคนมาวิ่งชิดรั้ว ลูกซองอะครับ กระเด็นไปเด็กไอ้สอง <laughs> ขออนุญาตซ้ำ แล้วเมื่อกี้มันมีไอตัวบนเนินยิงกดผมมาด้วยนะเขายิงไล่หลังเฮ้ย โหยิงอย่างเจ็บ ขอบนี้ก็มีคนหรอ พี่มาทำอะไรเนี่ย แคมเอาอะไรแคมเอาแต้มหรอ
Nope.
เราอุตส่าห์เฉียวออกมานอกวงยังมีคนมาดักตรงนี้ ไปไหน ไปตู้เจแน่ทรงนี้ไม่ให้ไปกลับมาคุยกันก่อน แม่ไอ้วอเยอะซะด้วย ไปดีกว่าปล่อยพี่เขาชุบไป อยู่ต่อไม่น่าจะรอดยาเราเหลือกล่องเดียวหูแล้วดูวงมันจบแล้วด้วยไงวงเหลือแค่นี้และคนมี17บันเทิงแน่ผมไม่อยากเล่นใกล้แต่ดูทรงแล้วน่าจะต้องเล่นเราจะไหวไหมเนี่ยผมจะเล่นขอบๆแล้วกันนะปืนเราวันนี้ต้องบอกเลยว่าก่ำจริงอุ้ยแล้วทางขวามีคนชุบอีกใจคอพี่จะไม่เข้าวงเลยใช่ไหมครับเจ็บขนาดนี้ยังจะแช่ชุบเพื่อน เอาละเดี๋ยวขอเช็คขอบวงสักแป๊บ ไม่มีคน เงียบมาก จริงๆทำเลก็ดีนะไม่มีใครยิงเราและก็ไม่มีคนให้เรายิง มันก็จะเหงาไปนะถ้าเกิดแคมป์ตรงนี้น่าจะเงียบอะผมว่าเดี๋ยวเราขยับเข้า ในวงนิดนึงนะฮะ เราจะใช้ตรงนี้เป็นจุดแบบที่ไม่มีศัตรูจะได้ไม่ต้องระวังหลังไง เนี่ยข้างหน้ามีคนแน่นอนไอวอลขนาดนี้จอดดิครับ ย้ายมาเล่นตรงนี้แทนก็ได้ ข้างหน้า เปิดก่อนเลย ขอญาตหลอย เป็นปืนที่ยิงแล้วหงุดหงิดมาก และโหนมาอย่างนี้
Killing spree.
เต็มเบ้าดิครับพี่ชาย แม่ เป็นปืนที่เหนื่อยใจจริง ดู นี่งงเด เจอสเต็ปสับยิงเป็นไง ยิงตอนนี้แต่ไม่รู้จะตายตอนไหนนะ ต้อง4 เม็ดอ่ะ ขอ4 เม็ด1ชุดพอเพื่อน รับรองล่วงแน่ เฮ้ย เอ้า หมดตีเฉย ไอ้ทางซ้ายนี่ก็ไม่เลิกสักทีวิ่งกันอยู่นั่นน่ะเฮ้ย เข้าไหมวงอ่ะ พี่จะเข้าปะวงบีบแล้วนะ ออกมา อ้าว แล้วมายืนให้เป่าซะงั้น มันต้องอย่างนี้ดิยิงแบบไกลๆ ถึงจะล่วง ถ้าตอดไปตอดมานี่ไม่ไหวจริง ไปดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวแวะฟาร์มก่อน เก็บกระสุนเพิ่มแป๊บ ผมดูแล้วน่าจะต้องใช้ลูกเยอะนะฮะ เพราะว่าวงเหลือแค่นี้ แต่คนยังมีอีก7เอ้า ตายไป2ไอ้นี่ก็ไม่เข้าซะด้วยนะ เฮ้ย แล้วจะวิ่งทำไมนัก ยิงกันหรืออะไร ยิงกันหรือไล่จับ ดูการวิ่ง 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 โอ้ ยิงไม่ตายจริง เหนื่อยเลย เจอคนวิ่งปาดหน้าผมยิงไม่ตาย กว่าจะล่วง ต้องยืนนิ่งๆ อย่าวิ่งนะ ใครเจอปืนนี้บอกเลยอย่าวิ่ง ต้องยืนนิ่งๆให้ผมยิง ลำบากใจสายฟรีนะ ใครเป็นสายฟรีผมแนะนำนะ ปืนนี้ถ้าเจอที่ไหนนี่วิ่งหนีให้ไกล อย่าไปหยิบมาเล่นเด็ดขาด เฮ้ย สวยแล้ว งานมาแล้ว อย่าบอกนะว่าตี้เดียวกัน หัวลั่นไปทิศลอน ขออนุญาตแอคหน่อยนะครับ นานๆจะยิงตุยที อ้าว โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย กะจะแบบวัดหัวกับเขา ที่ไหนได้โดนเขาเป่าหลับเลย น้องมาร์ควัดได้ <laughs> จากแคนอาจารย์อึ่ง แม่แคนนี้นี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนที่ 13 นะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าปืนเล่นยากจริง เป็น sniper จุกน้ำปลา2จังหวะนะครับ จังหวะแรกไม่เป็นไร จังหวะที่2ก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน เก่งกับเป้านิ่งนะฮะ แต่ว่าเป้าเคลื่อนที่นี้เล่นลำบากมากนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 5,000 ไลค์ด้วย แล้วมาลุ้นกันต่อว่าจะเจอปืนอะไรในปิดตาเก็บปืนสายฟรีตอนที่ 14 นะครับ Let's go.